สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูนายห้างเท้ง และลูกชิ้นเนื้อวัวแชมป์
ข้าวเหนียวปิ้งเอ็กซ์พอร์ต ร้านของแม่ประเทืองปลื้มจิต อยู่ที่ซอยข้างโรงหนังจักรวาลดินแดง ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราขายมานานมากกว่า 50 ปี แต่เดิมขายอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราต่อมาประมาณสัก 30 กว่าปีก็โยกย้ายมาอยู่ที่ถนนดินแดงข้าวเหนียวปิ้งร้านนี้ที่ได้ชื่อว่าเป็นข้าวเหนียวปิ้งเอ็กซ์พอร์ตก็เพราะว่าเป็นข้าวเหนียวปิ้งที่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเดินทางมาเมืองไทย จะต้องซื้อข้าวเหนียวปิ้งแม่ประเทือง กลับไปกินที่ต่างประเทศ โดยที่เนื้อข้าวเหนียวก็ยังเหนียวนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง ส่วนไส้นั้นก็มีมากมายให้เลือกหลายอย่าง เช่น ไส้กล้วยไส้เผือกแต่ที่พิเศษมีอยู่2ไส้ ก็คือไส้ทุเรียนในเทศกาลที่มี หรือไส้กุ้งซึ่งอยู่ในเทศกาลของ ประเพณีไทยโบราณที่กินข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ขอแนะนำให้ท่านผู้ที่ชอบกินขนมอร่อยๆของไทยโบราณ คือข้าวเหนียวปิ้ง ซึ่งปัจจุบันนี้หากินได้ยาก แฟนเปิบพิสดารไปลองฝีมือของแม่ประเทือง ข้าวเหนียวปิ้งเอ็กซ์พอร์ตดูครับ
ฉันชื่อประเทืองปลื้มจิต ขายข้าวเหนียวปิ้งมา50 กว่าปีแล้ว ขายมาตลอด จนเรียกว่า ช่วยเหลือ ญาติพี่น้องหรือจะเป็นลูกหลานอะไรต่ออะไร สร้างบุญสร้างกุศลมาก็อันนี้แหละขายข้าวเหนียวปิ้งมานั่นแหละ ความจนน่ะนะ ทุนน้อย วัสดุเรามีอยู่แล้ว เป็นไม้กัดใบตองกล้วยเผือก มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างอื่นมันลงทุนมันต้องซื้อเขาแต่อันนี้ไม้กัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันมีทั้งปีกล้วยก็ต้องเลือกพันธุ์มะลิอ่องทั้งหวานทั้งอร่อย ข้าวเหนียวอ่ะใช้ข้าวเหนียว ทางฝางค่ะนึ่งข้าวเหนียวเนี่ย ก็ต้องใช้ฝีมือนะ ใส่ถ่านใส่ไอ้ฟืนยังไงบางทีสุกๆดิบๆอะไรกรุบๆกรับๆอะไรอย่างนี้ใช้ไม่ได้ใบตองกล้วยน้ำว้าค่ะคล่องสะอาดและนิ่มเวลาห่อง่ายอยากจะ ทำให้ดี ให้รสชาติอร่อยเราก็ต้องทำเอาของดีมาทำ ทำให้สะอาด ทำให้คนเชื่อถือ ติดอกติดใจ เวลาใครมาซื้อก็ให้เขาช่วยติด้วย ว่าไม่อร่อย จะได้ทำให้ดีขึ้นค่ะ ทำไมถึงชื่อข้าวเหนียวปิ้งเอ็กซ์พอร์ต เพราะว่ามีคนมารับไป ต่างประเทศ ญี่ปุ่น อเมริกา สุดท้ายไปออสเตรเลีย คุณสันติก็เลยตั้งชื่อให้ข้าวเหนียวปิ้งเอ็กซ์พอร์ต ถ้าใครจะเอาไปต่างประเทศก็เอาไปได้ เก็บไว้ได้ 3 วันค่ะ อย่างวันนี้พรุ่งนี้ปรืนนี้ แต่ว่าต้องให้เย็นสนิทนะคะ แล้วแพ็คไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเสียแล้วก็ไม่ได้ใส่ยากันบูด มีน้ำตาลอะไรไม่มีเลย ธรรมชาติ ตอนนี้ฉันอายุมากแล้ว ทำก็ไม่ค่อยไหว ก็เลยให้ลูกให้หลานเขาต่อ ให้เขาทำไป
ผมก็ชื่อปุยนะครับ เป็นหลานของป้าประเทือง มีผมเป็นผู้ชายคนเดียวในบ้าน ได้สานต่อ ช่วยยายมาตั้งแต่เด็ก ได้รับถ่ายทอดกิจการจากป้าประเทืองได้ประมาณ 5-6 ปีเนี่ยครับ ขนมไทยเนี่ยเป็นขนมที่ทำยาก ต้องใช้ฝีมือจริงๆ ต้องคนใจรักจริงๆ ก็อนาคตก็ไม่ได้ กะไม่ได้ให้ใหญ่มาก แต่จะทำให้อร่อยเหมือนเดิม แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกิจการในครอบครัวเล็กๆ ครับผม
ฉันเวลานี้ก็แก่แล้ว อายุ 70 กว่าแล้ว อยากจะสร้างความดี โดยการที่ว่าวันที่ 1 ธันวา ขายของและเอาเงินไปสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร ทำมาหลายสิบปีแล้ว แต่ก็จะทำต่อไป จนกว่าจะทำไม่ไหว เพื่อ ให้แก่พระเจ้าอยู่หัว ให้ประเทศชาติ ขายหน้าโรงหนังจักรวาลอโศกดินแดงเนี่ยค่ะ ขายตั้งแต่8โมง 7โมง 8โมงไปถึง3โมง 4โมงเย็นแหละค่ะ มี 5 อย่าง ไส้เผือกไส้กล้วยไส้กุ้งไส้ถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ทำเพิ่มขึ้นมาแต่บางทีถ้ามันเหนื่อยก็มีกล้วยกับเผือก2อย่าง ถ้าใครจะเอาไปต่างประเทศก็ มาสั่งได้นะคะ 02-641-6685 แล้วก็ 02-247-9391 ถ้าหากใครอยากทานข้าวเหนียวโบราณแล้วก็ มาได้เลยนะคะ หน้าโรงหนังจักรวาลอโศกดินแดงอีฉันอยู่ทุกวันละค่ะ <laughs>